ไหมคะ ปกติเลยเรียนตั้งแต่ชั้นประถม ทีนี้เราเรียนมัธยมขึ้นมา มันจะมีสองเขียนวงเล็บในลักษณะนี้นะคะ นี่ก็คือการคูณนะคะ
หรือ
อ่ะทีนี้ตัวเลขนะคะ มันจะมีจำกัดตรงที่ว่าไม่เขียนสองกับสี่คูณกันลักษณะนี้ นักเรียนเวลานักเรียนดูนักเรียนเห็นเป็นอะไรคะ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขกับตัวแปรเท่านั้นนะคะ ที่สามารถจะเขียนติดกันในลักษณะนี้นะคะนี่ สองเอ็กซ์ นี่ก็คือการคูณนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนติดกันลักษณะนี้ เพราะว่าคนที่อ่านจะแปลความหมายผิดนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งการคูณนะคะ คือจุดอยู่ตรงกลางจุดทึบๆนะคะ อย่างนี้ก็คือการคูณอีกเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นมีหลายรูปแบบนะคะ
รูดลง
การคูณนะคะอ้าวต่อทีนี้
รูดหน้ากล้องรูดหน้ากล้อง
สองเอ็กซ์ นะคะสองเอ็กซ์
โอเคนั่นแหละ
เท่ากับสี่สิบ
รูดลง จ้า
สองเอ็กซ์ เท่ากับ สี่สิบ นะคะ ตัวไหนอยู่กับ x อยู่ สอง เพราะฉะนั้น สองทำอะไรกันอยู่นะ อ่า สองคูณกับ x เพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้ายอะไรไป
เราจะฟรีคิก
ย้ายอะไรไปคะ
ย้ายอะไรไปเอ่ย
ย้ายอะไรไป
เราต้องการให้เหลือ x ตัวเดียวลูกเราย้ายอะไรไป
อ่ะดูดูแค่ฝั่งซ้าย
ถูกต้อง
ย้ายอ่า ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องย้ายสองไป เราไม่ย้าย x นะ x อยู่กับที่ไว้ที่เดิมนะคะ เพราะว่าเราจะหาค่า x ย้ายตัวที่ไม่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับ x นะคะ ย้ายไปให้หมดนะคะ ก็คือย้ายตัวเลขไปหาตัวเลขนะคะ ตัวแปรเอาไว้ที่เดิม